วันนี้คือ หก เมษายนนะคะ เป็นวันจักรี ซึ่งนอกจากจะเป็นวันจักรีแล้วก็เป็นวันก่อตั้ง สองพรรคเลย ก็คือพรรคประชาธิปัตย์และพรรคภูมิใจไทย วันนี้เราก็จะเห็นบรรยากาศที่ชื่นมื่นระหว่างสองพรรค แต่เอาล่ะ เรื่องของสนามเลือกตั้งก็ว่ากันอีกเรื่องหนึ่งคงจะมีการหาเสียงกันอย่างดุเดือดนะคะ แล้ววันนี้พรรคภูมิใจไทยเป็นวันดีอะค่ะ วันก่อตั้งพรรคก็เลยปล่อยเพลงหาเสียงเพลงใหม่ ใช้ชื่อนี้ค่ะ อนุทินเป็นนายก ไปฟังเสียงเขาหน่อยค่ะ
สี่ปีที่ผ่านมานั้นมันเป็นเครื่องพิสูจน์ ว่าสิ่งที่พูดไปนั้นทำได้จริงทุกคำ ขนาดภูมิใจไทยไม่ได้เป็นผู้นำและถ้าได้นำจะได้ดีแค่ไหน ถ้าอนุทินได้เป็นนายกของพ้นทุกพ้นโศกพ้นโรคพ้นภัยเลือกอนุทินเลือกภูมิใจไทยเข้าไปรับไปใช้เข้าไปเป็นนายก
อ๋อเหรอ อ่ะ เป็นการเอาฤกษ์เอาชัยวันก่อตั้งพรรคนะคะ ก็เปิดเปิดตัวเพลงนี้เลยนะคะ เพลงชื่อว่าอนุทินเป็นนายกก็คึกคักทั้งบรรดาแกนนำผู้สมัครของพรรคภูมิใจไทยมากันเพียบเลยค่ะ พลังประชารัฐก็ยังมีเยื่อใยนะคะ แม้ว่าจะโดนดูดไปเยอะค่ะ บิ๊กป้อมส่งนายชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์และสันติพร้อมพรรคนะคะ เข้านำกระเช้าดอกไม้ไปอวยพรพรรคภูมิใจไทยก็อยากจะให้ประสบความสำเร็จในการเลือกตั้ง แล้วก็เราชนะไปด้วยกันอะไรแบบนี้นะคะ ก็เหมือนทิ้งท้ายฉันมิตรอะไรแบบนี้ ฝั่งของพรรคประชาธิปัตย์ส่งระดับรัฐมนตรีมาร่วมแสดงความยินดีค่ะ เสี่ยหนูก็มารับด้วยตัวเองโชว์ความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นนะคะโผล่เข้ากอดนายเฉลิมชัยซะแน่นเลยค่ะ ก็ต่างคนต่างอวยพรขอให้ชนะการเลือกตั้ง ส่วนพรรคประชาธิปัตย์พรรคเก่าแก่ที่สุดวันนี้ทำบุญครบรอบ เจ็ดสิบเจ็ด ปีเช่นเดียวกันนะคะภูมิใจไทยก็ส่งแกนนำกลับไปอวยพรพร้อมกับมอบแจกันดอกไม้แสดงความยินดี ส่วนนายชัยวุฒิและนายสันติจากพรรคพลังประชารัฐ หลังจากอวยพรภูมิใจไทยเสร็จแล้วค่ะ ก็ไปอวยพรพรรคประชาธิปัตย์เช่นเดียวกัน นายชัยวุฒิกล่าวว่าในฐานะศิษย์เก่าขอให้พรรคประชาธิปัตย์มั่นคงเข้มแข็งแบบนี้ตลอดไปค่ะ
ข่าวช่อง แปด ครบเครื่องเคียงข้าง